น้อง FC มือหนึ่งสิบห้าพี่น้องมาเบิ่งรถเด้อสิมาขายรถเด้อตามรอยพ่อนะพี่น้องเบิ่งในรถอีแตนเบิ่งแน่ราคานี่โอ้อ่อนใส่งานนี่ปกติได้พี่น้องประมาณ90%นะพี่น้องบ่มีสึกหลอไปไหนได้พี่น้องเบิ่งเด้อทายเบิ่งพี่น้อง ยี่ห้อ
ZT
แท็กซี่ 100 เบิ่งนะพี่น้อง
140 แรงค่ะ
โอ้ยโห ทายไปเบิ่งนะพี่น้องมาเบิ่งในพุ่นน่ะทายยามมาเบิ่งทับพี่เพิ่นเบิ่งแน่พุ่นลาดสิ คุณอ่ะงามเน่พี่น้องคุณอ่ะพร้อมใส่งาม คุณภาพยังดีๆเด้อพี่น้อง90%คุณอ่ะมาเบิ่งนะพี่น้องคุณอ่ะ
ใหม่ๆ
เบิ่งได้ยังดีๆเบิดอิหยังก็ไม่เอี่ยมเบิดได้พี่น้องคุณอ่ะ
ไม่ผุไม่พัง
เบิ่งเด้อพี่น้อง ราคาทักกันได้ เนาะราคาเท่าไหร่บอกเพิ่นบอ
ราคา 95,000 ค่ะ แต่ว่าต่อรองได้นะเจ
ต่อรองได้
นี่คันว่ามาซื้อเพราะว่านำเจมาลดให้พิเศษ
นั่นแต่มาหาเจ้ เพิ่นสิลดให้พิเศษนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ
บอกว่าเบิ่งอันช่องเจ
อ่านบอกว่าซ่องเจ้นี่เพิ่นลดราคาพิเศษให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่พร้อมใช้งานเด้อพี่น้องเบิ่งแน่นี่อันเจ้สิขึ้นไปก็ย่านสุด
<laughs>
<laughs> เนาะเบิ่งนะพี่น้อง ดีเบิดเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งแน่ตามรอยพ่อ อีหยังก็ดีเบิดเด้อพี่น้องบ่ราคาบ่ถึงแสนแม่เนาะ
อืม แม่น
เออหาใส่สิได้พี่น้องเบิ่งแน่ หรูหรูซ้ำ เนาะงาม โอเคนะพี่น้องขอบคุณเด้อติดต่อเจ้ได้เด้อราคาพิเศษขอบคุณบ๊ายบาย